บ้านเรือนหอหมากคิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักอยู่เรื่อยๆสำหรับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ โดยหนุ่มหมากได้คุกเข่าขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานไปเมื่อกลางปีที่แล้ว 2022 ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและมีแฟนคลับมากมายแสดงความยินดี ล่าสุดวันนี้ 2 มกราคม 2566 คิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์ภาพอัปเดตเรือนหอที่กำลังสร้าง บอกเลยว่าหลังใหญ่มาก โดยคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า 0201 2023 Workout Thai Breakfast Marriage Home Check หลังจากนั้นแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย